สวัสดีค่ะร้าน RICHYMOM นะคะ วันนี้มารีวิวเป็นเข็มขัดสแตนเลสหน้าเล็กนะคะ จะมีสองลายให้เลือกนะคะ แล้วก็ความพิเศษของสองลายนี้นะคะ ก็คือเป็นลายที่มีความยาวมากกว่าเดิมถึงหกข้อนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดเป็นนิ้วสำเร็จที่เวลาเราเกี่ยวตะขอแล้วนะคะ มาดูลายที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ลายที่หนึ่งก็คือจะเรียกว่าคล้ายๆผีเสื้อนะคะ แต่จริงๆตรงนี้คือคือลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ทำเป็นเป็นแฉกแบบนี้นะคะ ขึ้นมาทุกชิ้นนะคะจะเป็นงานเชื่อมนะคะ สังเกตว่าตรงห่วงตรงนี้นะคะ จะเชื่อมตรงรอยต่อเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เข็มขัดไม่บางมากนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยค่ะ ความกว้างของเข็มขัดตัวนี้จะอยู่ที่สาม สามเซนติเมตรค่ะ ความยาวเมื่อเมื่อคาดแล้วนะคะ สูงสุดจะคาดได้ถึงเอว สี่สิบแปดจุดห้า นิ้วเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเอวไม่เกินนี้ใส่ได้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นสำหรับยาวพิเศษนะคะ จะเอวเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ โดยการที่คาดลดหลั่นเข้ามานะคะ ก็คือว่าเกี่ยวด้านด้านใน เกี่ยวตะขอในปุ๊บก็เกี่ยวตะขอด้านหัวนะคะ ส่วนลายที่สองนะคะ ตัวหัวเข็มขัดก็จะเหมือนลายแรกเลยนะคะ ส่วนลายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าตัวแฉกของดอกไม้เขาจะทำใหญ่เออยาวไปกว่า แล้วก็ทำเป็นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมนนะคะ ตรงนี้ ห่วงเชื่อมเหมือนกันค่ะ ตรงรอยต่อจะทนนะคะ ก็เลือกที่เป็นห่วงเชื่อมนะคะว่าจะทนทานกว่านะคะ ส่วนลายนี้นะคะ ลายที่สองของหน้าเล็กแล้วก็ขนาดยาวจะเป็นเอวจะสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า นิ้วนะคะ ถ้าวัดตลอดเส้นจริงๆจะได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด หน่อยๆค่ะ ห้าสิบเอ็ด นิ้ว แต่ว่าอันนี้เทียบตอนที่เราใส่สำเร็จแล้วนะคะ ใส่ข้อสุดท้ายค่ะ ค่ะก็เกี่ยวด้านในแล้วก็เกี่ยวด้านนอกเหมือนกันเลยค่ะ ราคาสองทั้งสองลายรุ่นนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นลายหน้าเล็กแบบเชื่อมนะคะ ก็จะอยู่ที่เส้นละ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ ส่วนลายอื่นๆนะคะ แม่ค้ายังมีลายเกลียวด้วยนะคะ ลายเกลียวก็เป็นสินค้านยอดนิยมนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะทนแล้วก็ขายดีนะคะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมเม้นที่ใต้คลิปก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาไปใส่กับพวกผ้าถุงสำเร็จหรือว่าเป็นโจงกระเบนชุดไทยได้หมดเลยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ร้าน RICHYMOM นะคะ ขอบคุณค่ะ